สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
สวยน่ารักมีความสามารถขนาดนี้สำหรับสาวบัว กมลทิพย์ไม่รู้ว่าจะมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างไหม แล้วป้าป๊าดุไหมไปฟังกันเลยค่ะ
ป๊าป๊าห่วงไหมส่วนตัวมีหนุ่มมาจีบบ้างไหม
อืมไม่มีไม่มีหรอกค่ะไม่มีไม่มีหรอกเพราะว่าหนูไม่ได้มีเวลาด้วยค่ะไม่ได้มีเวลาไม่ได้มีเวลาไปหมายถึงแบบมีเวลาไปจุ๊กจิ๊กคุยกับคนนั้นไปเจอคนนี้อะไรแบบเนี้ยไม่มีเลยอะค่ะไม่มีเวลาเลยใช่ค่ะ
เออ อืม อืมป๊าดุไหมเอาถ้าสมมุติมีผู้ชายมาจีบเรียกว่าป๊าดุไหมป๊าห่วงไหม
โอ้แกดุอยู่แล้วแกดุอยู่แล้วค่ะพี่
อืม อืมอืม
<laughs> ใช่ดุอยู่แล้วดุทุกเรื่องปกติดุทุกเรื่องอยู่แล้วแกเหมือนจะเป็น QC ทุกอย่างของเรา กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผม <laughs> วิธีการเดินหรือจะนั่งกินข้าวหรืออะไรป๊าป๊าคือเป็นทุกอย่าง
อืม
แกดุอยู่แล้วค่ะใช่
อืมแสดงว่าที่เป็นบัวทุกวันเนี่ยก็คือแบบป๊าป๊าแบบต้องแบบนี้นะต้องแบบนี้ต้องแบบนี้นะจัดระเบียบให้หมดเลย
ส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีความ balance กัน ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่หนูซะทีเดียวอย่างเงี้ยมันเราก็จะถ่ายทอดออกมายากนึกออกใช่ไหมคะ
อืม อือหือ
ถ้าเป็นป๊าซะทีเดียวนะป๊าก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่นิสัยส่วนตัวหนูเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงมันก็เลยจะต้องมีการ balance กันต้องคุยกันว่าถ้าป๊าอยากได้แบบนี้งั้นเป็นลองเป็นแบบนี้ดูไหมถ้าแบบนั้นเลยหนูจะไม่ถนัดนะมันจะไม่ใช่ทางแบบอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเรามีการคุยกัน
อืม
ป๊าดุมากค่ะป๊ากับแม่ใจดีมากถ้าแบบ เราเจอกันข้างนอกนะแต่ถ้าเกิดแบบอยู่ที่บ้านเนี่ยแกดุมากทั้งป๊าทั้งแม่เลยค่ะ
เออ <laughs>
การันตีว่าดุขนาดนี้หนุ่มๆต้องสู้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย